ผักไชยา คะน้าเม็กซิโก สรรพคุณมากมาย แถมอร่อย ผมนะ เอามาเลย เรามาเด็ดกันเลย หนึ่งยอด สอง สาม ยอดอ่อนๆ เลย ยอดอ่อนๆ เลย สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดแล้ว แปดแล้ว เก้า 10 11 ต้องกินสุกนะ ห้ามกินดิบ กินสุกอย่างเดียว กินดิบอะ แทนที่จะมีประโยชน์ มันจะเป็นโทษ จ้า ผักไชยา คะน้าเม็กซิโก พอแล้ว แค่นี้ จะผัดใส่ไข่ หรือใส่มาม่า ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยว สุขภาพดีจ้า Matza kl เสาไฟต้นเดิมจ้า สุขภาพ